หนทางของข้า คือการเรียนรู้ มันไม่สามารถยึดติดหรือยึดเอาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวได้เลย ความรู้ของข้าก็เป็นเสมือนเรือลำหนึ่ง มีไว้ใช้ ข้ามแม่น้ำเพียงครั้งเดียว แต่หลังจากข้ามแล้ว เราก็ไม่ต้องแบกเรือเอาไว้ บนหัวอีกต่อไปใช่หรือไม่
แล้วศาสนาคืออะไร ความจริงสูงสุดคืออะไร
เป็นแค่ประสบการณ์ รู้จักตัวเอง ค้นพบตัวเอง ไม่คิด ไม่ปรารถนา แค่รู้สึก เดินทางสายกลางไม่เอาด้านไหน อยู่เหนือความขัดแย้ง เมื่อท่านสัมผัสสิ่งเหล่านี้ ท่านจะไม่คิดแบ่งแยก อะไรอีกเลย เหมือนฤดูใบไม้ร่วง ที่ใบไม้แห้งร่วงหล่นจากต้นไม้ คนเรานั้นเปี่ยมด้วยพลังงานที่อยู่ในพระอาทิตย์ พระจันทร์ดวงดาว และทางช้างเผือก ทุกคนล้วนแล้วแต่ มีความรู้อันสูงสุด